3 สาเหตุที่ทำให้ร้านของคุณโดนถอดจากโปรแกรม Extra แบบส่งฟรีใน TikTok มันคืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้แหละครับ พี่โน้ตจะมาเล่าทุกประเด็นให้ฟังเลยนะครับ ข้อที่ 1 ร้านค้าของเรามีอัตราในการยกเลิกสินค้า ซึ่งสาเหตุมาจากความผิดพลาดของผู้ขาย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พี่โน้ตขายเสื้อตัวนี้แล้วมีการลงไซส์ S M L ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยมีการสั่งไซส์ S แล้วพี่โน้ตเนี่ยดันส่งไซส์ L ไปแบบนี้นะครับร้านค้าของเราเนี่ยก็จะมีประเด็นทำให้อาจจะมีโอกาสถูกยกเลิกจัดส่งฟรีในโปรแกรม Extra นั่นเองครับข้อที่2นะครับร้านค้าของเรามีอัตราการจัดส่งล่าช้าเกินกว่า 48 ชั่วโมงปัจจุบันนี้ร้านค้าใดก็ตามที่มีการจัดส่งสินค้าช้ากว่า 48 ชั่วโมงเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะถูกหักคะแนน และไม่พอครับเราก็จะมีแนวโน้มที่จะถูกตัดออกจากโปรแกรม Extra ส่งฟรีด้วยเช่นกัน และข้อที่ 3 ครับ อัตรารีวิวร้านค้าของเราเชิงลบนั้นมีสูงนั่นเอง โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านค้าใดก็ตามเนี่ยถูกลูกค้าให้คะแนน 1 หรือ 2 ดาวเนี่ยแบบนี้จะถือว่าเป็นรีวิวเชิงลบ และก็จะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยพลาดการเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีของ TikTok Shop Extra นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด repost กดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก หรือถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับอยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมอยากให้พี่โน้ตเนี่ย consult เป็นแบบ 1 ต่อ 1 หรือว่าเป็นแบบองค์กร ลองทักเข้ามาคุยที่โปรไฟล์ส่วนตัวได้เลยนะครับ แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ